รถครอบครัวราคาหลักแสน จับต้องได้ที่ 300 Garagelife Showroom ก็มีเราพาไปดูกันฮะ นี่เราเริ่มจากราคาที่ต่ำที่สุดแล้วกัน และดีที่สุดด้วยหนึ่งคันนะฮะ Estima Hybrid รถของคุณดิวนะฮะคุณดิวปะครับนะครับรถคันนี้จัดทรงลงล้อแค่ล้ออย่างเดียว170,000นะแค่ล้ออย่างเดียว170,000รถเนี่ย service มันทั้งต่างๆแต่ของรายละเอียดคุณดิวยังไม่ได้มาเลยคุณดิวเขาก็สาดเงินอย่างเดียวนะฮะ รถคันนี้นะฮะเดิมจากโรงงานมีหลังคาซันรูฟไมล์170,000จอ COMAND เป็นตัวจอ Android ครบนะครับราคา 599,999 บาทราคาต่อรองได้ขายได้ขายเลยไม่รวมเลขทะเบียนชจ2นะ สลับไปใส่เลขอื่นนะฮะ นี่ รถโคตรสมบูรณ์อ่ะผมบอกเลยว่าผมก็ใช้วิ่งรับส่งลูกอยู่นะ Estima Hybrid E4 ขับ 4 599,000 บาทครับนะฮะราคาต่อรองพูดคุยได้ขายได้ขายครับรถของคุณดิวนะคันนี้สวยๆเลยล้อแม็ก170,000นะฮะช่วงล่างทำหมดแล้วแล้วก็ไปจัดทรงลงล้อที่ 44 Factory มาเรียบร้อยนะฮะอ่ะ Esquire 2คันเลยรถแท้ ปี 15 ทั้งคู่เลยไม่รวมเลขทะเบียนนะสลับเลขทะเบียนใหม่ให้เราขายราคาเดียวกันมาเลือกแล้วกันไม่ประมาณแสนกว่าโลราคาตลาดมือสองอยู่ 900,000 กว่าผมขายวันนี้ 7399 739,999 บาทครับ2คันนี้เลยเลือกเอาเลยคันไหนมาก่อนได้ก่อนนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ 600,000 ถึง 650,000 600,000 650,000 รถทั้ง2คันนี้สีดำเดิมจากโรงงานรถทะเบียนแบบ32ไม่รวมเลขทะเบียน2929กับ 2,000 ราคาวันนี้ 739,999 บาทครับนะฮะเอาราคา turn มาเลยกูว่าขาดทุนด้วยนะ turn กู turn มา 700,000 กว่าเกือบ 800,000 รถใช้งานอยู่ด้วยผมก็ใช้งานอยู่ด้วยนะ ฮะรับส่งลูกอยู่ด้วย นี่ เลือกเลยเหมือนกันทุกอย่างราคา 7399 นะครับ มาเลือกก่อนมาก่อนได้ก่อน 7399 ราคานี้ถูกสุดๆแล้วจัดไฟแนนซ์ได้ 650,000 น่าจะได้ 600,000 650,000 น่าจะได้นะฮะ ก็มูลค่าครับรถหลักแสน 599,000 บาทได้ Estima Hybrid จัดทรงลงล้อแล้ว 739,999 บาทได้ Esquire ปี 15 2 คันนี้เลือกเลยคันไหนคันหนึ่งราคาเดียวกันขายง่ายๆนะฮะใครที่สนใจติดต่อมาด่วนนะ 0852504444 LINE Official ของโชว์รูม @30_garagelife นะฮะ